สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามชม Facebook Live ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับวันนี้เรา อยู่กันที่วัดพระธาตุห้าเจดีย์นะครับตำบล ศรีดอนชัยนะครับอำเภอเชียงของและเช้าวันนี้ก็พระภิกษุนะครับของวัด พระธาตุห้าเจดีย์นะครับพร้อมทั้งหลวงตาบุญชื่นนะครับก็ กำลัง โปรดญาติโยมนะครับรับบาตรในเช้าวันนี้นะครับในเวลาหกโมงเช่นเคยนะครับซึ่ง บรรยากาศเนี่ยมี ผู้คนมารอใส่บาตรกันประมาณเกือบร้อยคนนะฮะแล้วยังเดินทางกันมาอีกเรื่อยๆนะฮะ
เช้านะครับบิณฑบาตเช้าก็จะเป็นตาบุญชื่นนะครับ มวนเดี๋ยวเปลี่ยนถาดคือปีกับนะเอาถาดใหม่มาเออได้ครับ
ไม่ต้องใส่สตังค์นะครับไม่ต้องใส่ตังค์ไม่ต้องใส่นะครับ ห้ามห้ามถวายปัจจัยแล้วก็ห้ามให้ลูกศิษย์ด้วย ครับถวายแต่สิ่งของ ก็หลายๆท่านนะครับก็ยังคง ไม่ทราบนะครับก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับโดยที่ นำเงินนะครับหรือว่าปัจจัยเนี่ยมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับต้องนำเรียนว่าให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องชาวอำเภอเชียงของนะครับที่อยู่ในเส้นทางที่จะ เดินธุดงค์ไปในเช้าวันนี้ของหลวงตานะครับ รวมถึงพี่น้องเขตอำเภอดอยหลวงนะครับก็อย่า นำปัจจัยนะครับหรือว่าเงินเนี่ยมา ถวายหลวงตานะครับเพราะว่าท่านไม่รับปัจจัยนะครับ ครับหลังจากที่พระคุณเจ้า รับบาตรเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการสวดมนต์ แล้วก็ให้พรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลวงตาก็จะฉันเช้านะครับแล้วก็ออกธุดงค์ทันทีนะครับมุ่งหน้าสู่ บ้านม่วงเจ็ดต้นนะครับ แล้วก็ เข้าสู่เขตอำเภอดอยหลวงนะครับ ก็ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ ติดตามชมอยู่นะครับได้รับทราบแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับในเส้นทางนะครับ อย่าหลงเส้นทางเดี๋ยวจะไปคอยกันนะครับจนทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณภายในหน้า พระวิหารกลางน้ำนะครับของวัดพระธาตุศรีแก้ไขฮะพระธาตุห้าเจดีย์นะครับ เมื่อกี้พ่อพูดได้เลยเนาะโอ้ หลวงตาให้น้ำมนต์มาด้วย สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาร่วมใส่บาตรนะครับหรือว่าอยู่เส้นทางห่างไกลนะครับอยู่จังหวัด ที่ไม่ใกล้เคียงนะครับ รวมถึงที่อยู่ต่างประเทศนะฮะที่ติดตามชมอยู่นะครับก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆครับในการตักบาตร ทำบุญเช้านะครับของ หลวงตาบุญชื่นนะครับณวัดพระธาตุห้าเจดีย์ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ
ขอกระสอบ
กระสอบครับพ่อกระสอบ หมดไหมครับไม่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 หมดอ้อมไม่แถวกันเลยครับเพราะมากันเยอะครับมาตั้งแถวสองนะครับ เพราะซ้อนกันใส่ไม่ได้ครับแม่เนี่ยอ้อมมาแถวสองนะครับ
ซ่อนซ่อนมาตั้งหลังเห็นแถวครับซ่อนมาตั้งหลังเห็นแถวเด้อ
อ่ามาไม้แถวนะครับ มา
ซ่อนมาตั้งหลังเห็นแถวครับ
มานั่งต่อแถวใหม่นะครับมาทางนี้ครับเริ่มตรงนี้เลยมาเริ่มตรงนี้ตรงนี้
เออเออเริ่ม
เดี๋ยวตรงนี้ใส่ยังครับถ้าใส่แล้วเดี๋ยวให้ให้คนมาใหม่ใส่ยืนใส่ก่อน นี่ครับ ตั้งแถวตรงนี้นะครับตั้งแถวเลยตั้งแถวยาวไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเหยียบนะครับให้เขานั่งก่อนนะโทษที อ่าเข้ามาต่อแถวใหม่ครับยาวเลย อ้อมไปได้ครับอ้อมไปข้างหลังนี่มาต่อแถวนี้ อ้อมเลย ก็ ยังมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยัง เดี๋ยวมาทีหลังนะครับรอตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวนอีก
ยืนตรงนี้ครับยืน
เดี๋ยวจะปีกไปทางพุ่นเหรอ ผมละปอดเห็นเชียนละ
เดี๋ยวนิมนต์นิมนต์นิมนต์เขาเนี่ย มามาทีหลังต่อนี่เลยครับต่อเลยต่อเลยพี่พี่ฝากประจำพันธ์หน่อย เนี่ยครับต่อนี้ครับไปต่อนู้นเลย ไปต่อนี้เลยครับอ่า ใส่ไหมครับใส่ไหมถ้าใส่ยืนเลยหรือไม่ก็ไปยืนนู้นเลยครับจะตั้งแถวแล้วแม่อ่ะใส่ไหมใส่ยัง เอาใส่แล้วเดี๋ยวหลบให้คนนี้ทางทางนี้มาใหม่ก่อน อ๋อโอเคโอเค มีใครมาอีกไหมมีใครมาอีกไหม หมดแล้วเนาะ ออกมามา ต่อที่เลยครับ
ต่อแถวตั้งเพศมาใหม่มาต่อตั้งเพศเด้อ
ทันพอดี
จะมาอีกเยอะอยู่เลย <laughs> เขาตื่นสายกัน
ตื่นสายใช่ไหม
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใส่บาตรเช้านะครับของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง ยูทูบ ช่องตามชื่นนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ลืมใส่แมสเลย
มาได้มาได้ พี่ใส่ยังครับใส่ยัง ใส่ยังไม่มามาเข้าเลย อ่ะพี่พี่ แป๊บหนึ่งให้เขาเข้าก่อนอ่ะเข้าเข้าเชิญครับเชิญเลย
โอ้โห งง
ใส่ยังครับใส่ยังครับอ่ะพี่พี่หลบเขาใส่บาตรก่อน
อ่ะถอยถอยถอยนะครับใส่บาตร
อ่ะเชิญครับนิมนต์ครับ
เราจะตั้งใจไปเด้อ
ไม่ตังไม่ได้นะหลวงตาไม่ได้ไม่ได้
ตั้งมาใส่
อ่ะอย่าใส่อย่าใส่ปัจจัยแล้ว หมดแล้วเนาะ
แต่สายสายน่าจะมาไม่ทันนะเนาะ
มาไม่ทัน อ่านิมนต์ครับนิมนต์ครับ แต่สองคน นิมนต์
กระจายกระจาย
เร็ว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  เร็วแม่เร็ว
มาต้องฟังโลดเนาะ
อ่ายืนนะไปยืนนั่นเลยยืนนั่นเลย เออใส่ใส่นะครับอ่ะ ก็ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามชม Facebook Live ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับวันนี้เรา อยู่กันที่วัดพระธาตุห้าเจดีย์นะครับตำบล ศรีดอนชัยนะครับอำเภอเชียงของและเช้าวันนี้ก็พระภิกษุนะครับของ วัดพระธาตุห้าเจดีย์นะครับ พร้อมทั้งหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็ กำลัง โปรดญาติโยมนะครับ รับบาตรในเช้าวันนี้นะครับ ในเวลาหกโมงเช่นเคยนะครับ ซึ่ง บรรยากาศเนี่ยมี ผู้คนมารอใส่บาตรกันประมาณเกือบร้อยคนนะฮะแล้วยังเดินทางกันมาอีกเรื่อยๆนะฮะ
เช้านะครับบิณฑบาตเช้าครับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
มวนเดี๋ยวเปลี่ยนถาบให้ปีกำหนึ่งเอาเอาถาบใหม่เนาะเออได้ครับ
ไม่ต้องใส่สตังค์นะครับไม่ต้องใส่ตังค์ไม่ต้องใส่นะครับ ห้ามห้ามถวายปัจจัยแล้วก็ห้ามให้ลูกศิษย์ด้วย ครับถวายแต่สิ่งของ ก็หลายๆท่านนะครับก็ยังคง ไม่ทราบนะครับก็มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับโดยที่ นำเงินนะครับหรือว่าปัจจัยเนี่ยมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับต้องนำเรียนว่าให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องชาวอำเภอเชียงของนะครับที่อยู่ในเส้นทางที่จะ เดินธุดงค์ไปในเช้าวันนี้ของหลวงตานะครับ รวมถึงพี่น้องเขตอำเภอดอยหลวงนะครับก็อย่า นำปัจจัยนะครับหรือว่าเงินเนี่ยมาถวายหลวงตานะครับเพราะว่าท่านไม่รับปัจจัยนะครับ ครับหลังจากที่พระคุณเจ้า รับบาตรเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการสวดมนต์ แล้วก็ให้พรนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลวงตาก็จะ ฉันเช้านะครับแล้วก็ออกธุดงค์ทันทีนะครับมุ่งหน้าสู่ บ้านม่วงเจ็ดต้นนะครับ แล้วก็ เข้าสู่เขตอำเภอดอยหลวงนะครับ ก็ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ ติดตามชมอยู่นะครับได้รับทราบแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับในเส้นทางนะครับ อย่าหลงเส้นทางเดี๋ยวจะไปคอยกันนะครับจนทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายนะครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณภายในหน้า พระวิหารกลางน้ำนะครับของวัดพระธาตุศรีแก้ไขฮะพระธาตุห้าเจดีย์นะครับ เมื่อกี้พ่อพูดได้เลยเนาะโอ้ หลวงตาให้น้ำมนต์มาด้วย สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ไม่ได้มีโอกาสมาร่วมใส่บาตรนะครับหรือว่าอยู่เส้นทางห่างไกลนะครับอยู่จังหวัด ที่ไม่ใกล้เคียงนะครับ รวมถึงที่อยู่ต่างประเทศนะฮะที่ติดตามชมอยู่นะครับก็ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆครับในการตักบาตร ทำบุญเช้านะครับของ หลวงตาบุญชื่นนะครับณวัดพระธาตุห้าเจดีย์ตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัด เชียงรายครับ
ขอกระสอบ
กระสอบครับพ่อกระสอบ หมดไหมครับไม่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 หมดอ้อมไม่แถวกันเลยครับเพราะมากันเยอะครับมาตั้งแถวสองนะครับ เพราะซ้อนกันใส่ไม่ได้ครับแม่เนี่ยอ้อมมาแถวสองนะครับ
ซ่อนซ่อนมาตั้งหลังเพ่นแถวครับซ่อนมาตั้งหลังเพ่นแถวเด้อ
อ่ามามาแถวนะครับ มา
ซ่อนมาตั้งหลัง
มานั่งต่อแถวใหม่เลยครับมาทางนี้ครับเริ่มตรงนี้เลยมาเริ่มตรงนี้ตรงนี้
เออเออเริ่ม
เดี๋ยวตรงนี้ใส่ยังครับถ้าใส่แล้วเดี๋ยวให้ให้คนมาใหม่ใส่ยืนใส่ก่อน นี่ครับ ตั้งแถวตรงนี้ครับตั้งแถวเลยตั้งแถวยาวไปเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเหยียบนะครับให้เขานั่งก่อนแม่โทษที อ่าเข้ามาต่อแถวใหม่ครับยาวเลย อ้อมไปได้ครับอ้อมไปข้างหลังนี่มาต่อแถวนี้ อ้อมเลย ก็ ยังมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยัง เดี๋ยวมาทีหลังนะครับรอตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวนอีก
ยืนตรงนี้ครับยืน
เดี๋ยวจะปีกไปทั้งพุ่นหัน ผมละปวดเห็นเชียนละ
เดี๋ยวนิมนต์นิมนต์นิมนต์เขาเนี่ย มามาทีหลังต่อนี่เลยครับต่อเลยต่อเลยพี่พี่ฝากประจำพันธ์หน่อย เนี่ยครับต่อนี้ครับไปต่อนู้นเลย ไปต่อนี้เลยครับอ่า ใส่ไหมครับใส่ไหมถ้าใส่ยืนเลยหรือไม่ก็ไปยืนตรงนู้นเลยครับจะตั้งแถวแล้วแม่อ่ะใส่ไหมใส่ยัง เอาใส่แล้วเดี๋ยวหลบให้คนนี้ทางทางนี้มาใหม่ก่อน อ๋อโอเคโอเค มีใครมาอีกไหมมีใครมาอีกไหม หมดแล้วเนาะ ออกมามา
ต่อที่เลยครับ ต่อแถวตั้งเพศมาใหม่มาต่อตั้งเพศเด้อ
ทันพอดี
จะมาอีกเยอะอยู่เลย <laughs> เขาตื่นสายกัน
ตื่นสายใช่ไหม
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใส่บาตรเช้านะครับกับหลวงตาบุญชื่นนะครับก็อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง ยูทูป ช่องดำซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ลืมใส่เม็ดเลย
มาได้มาได้ พี่ใส่ยังครับใส่ยัง ใส่หรือยังไม่มามาเข้าเลย
ใส่เข้าแถว
อ่ะพี่พี่ แป๊บหนึ่งให้เขาเข้าก่อนอ่ะเข้าเข้าเชิญครับเชิญเลย
โอ้โห
ใส่ยังครับใส่ยังครับ
ไหลครับก็
อ่ะพี่พี่หลบเขาใส่บาตรก่อน
ถอยถอยถอยนะครับใส่บาตร
อ่ะเชิญครับนิมนต์ครับ
เอาไปตั้งใจไปเด้อ
ไม่ตังไม่ได้นะหลวงตาไม่ได้ไม่ได้
ตั้งมาใส่
อ่ะอย่าใส่อย่าใส่ปัจจัยแล้ว หมดแล้วเนาะ
แต่สายสายน่าจะมาไม่ทันนะเนาะ
มาไม่ทัน อ่านิมนต์ครับนิมนต์ครับ แต่สองคนเนี่ยนิมนต์
เข้าใจเข้าใจ
เร็ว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  เร็วแม่เร็ว
มาต้องฟังโลดเนาะ
เอายืนนะไปยืนนั่นเลยยืนนั่นเลย เออเอาใส่ใส่นะครับอ่ะ
เออลง
ก็
ปั๊บเลย